สบายดีพี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้แม่น้อยก็สิมาตำแจ่วเด้อพี่น้องตำแจ่วสิไปกินหมากม่วงเด้อจ้า
แก้วเกลือเอา มากะทัน
สิไปกินหมากกะทันเนาะ
กับสาวอ้น
เพิ่นไปวัดมาเพิ่นเห็นหมากกะทันงามงามเพิ่นเลยสิไปนั่งกินพี่น้องเอ้ย
ขี่รถรถจักรไปกินสองคนอยู่แคมทางบ่พี่น้องเด้อ ผมนอนกันน่ะ
ใส่ผงนัวเด้อจ้าแม่น้อยก็
สบายดีจ้าพี่น้อง
เฮ็ดงามเด้
แก้วก่อน อืมเห็นเหี่ยวแม่ของเจ้าของบัดนี้
ใส่อันนั้นเด้อพี่น้องจ้า
ผงนัวน้ำตาล เกลือเด้อจ้ะพี่น้องกับ พริกแห้งแล้วก็กระเทียม
ตำเลย แจ่วนะแจ่วผงเนาะแม่น้อยเนาะ
แม่น
แจ่วแม่น้อยก็แล้วเลยเด้อจ้าป้าสะท้อนแสงกันดิพี่น้อง สิไปกินอยู่อันข้างทางบ่แม่ แคมทางพี่น้องเอ้ยเพิ่นเห็นอันอันหมากกะทันหลายโพด <laughs> สามีกับอดีตนำกับน้องอานนท์นะ
สบายดีจ้าพี่น้อง
จะไปดีไหม
น้องอนนท์สบายดีลุงป้าน่ะ
เอ้
ลินน้ำเอื้อย
ยน้ำเอื้อย
แม่นให้เอื้อยอุ้มเลย
ไปเลยบ่แม่เจ้าค่ะ น้องนั้นก็สิอาบน้ำเลยพี่น้องเอ้ย
เออ สาวอ้น แล้วเด้อจ้ะพี่น้องเด้อแค่ผงเด้อพี่น้องเด้อใส่ข้าวคั่ว พริกเกลือจ้ะ ส่วนสาวอ้นคนเด้อพี่น้องบัดนี้ไปเด้อก่อนเด้อไปกินแคมทางพุ่นน่ะเนาะ ไปเบิ่งกันเลยเด้อจ้าจ้าสาวอ้นก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ไปอย่างอย่าง ไปสวน ไปได้อ้นแล้วได้นี่ ดูใจนะ
เฮ้ยลงแม็ก โอ้น่ะ
โอ้ กำลังถ่ายคลิปอยู่เลยจ้ะพี่น้องทางนั้นกะ บ่แพนกันบ่แพน
สบายดีพี่น้อง
ทางนั้นก็เฮ็ดเวียกอยู่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เพิ่นกำลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่โอ้โอ้เฮ็ดคือทางแก๊สเลยเนาะ คักอยู่คักอยู่เฮ็ดนั่นน่ะฮะเริ่มไปกันเลยเด้อจ้ะ มาจากสะอ้นสะอ้นยังไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ถือถ้วยแก้วมาถ่าแล้วจ้ะพี่น้องเลย ไปอ้นไป
ไปไปเดี๋ยวโหลดคลิปให้ผัวก่อนเด้อพี่น้องแป๊บนึง
<laughs> รอโหลดคลิปให้แบบกาหน้าก่อน ได้แล้วได้แล้วไปไปมาเนี่ย
โอ้ยแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ ไปเลยเด้อพี่น้องไปเลาะหากกหมากกะทันก่อนเด้อพี่น้อง น้าสาวกับหลานนี่อยากกินแต่สมยังวะ
ลองมาทันเด้อบักขาม
จักไผสิท้องกันแน่ยังวะ
กระทันเนาะ
ลงเลาะหาต้นกระทันแล้วพี่น้อง
อันนี้ก็แม่นต้นกระทันโอ้น้ำที่เกี่ยวกับ
ทางพี่เด้
ต้น
พี่น้อง มาเลาะหาต้นกระทัน เห็นแล้ว บ่
ลองชิมมาก่อนเด้อว่ามันแซ่บหรือมันบ่แซ่บ
แจ่วแซ่บมันต้องแซ่บ
อืม มันกระทับเนี่ย
แซ่บบ่
บ่ปานใดกันนั่นกกนี่
สมโพธิ
สมพ้น ซิมมันก่อนพี่น้องเบิ่งแจ่ว
<laughs> ค่อยค่อยเบิ่งหมากนะสมโพธิก็เบิ่ง
ส้มแห้งอะลิ เบิ่งเด้อซิมมันก่อนนะ
บ่แซ่บไปไปซิมต้นใหม่จ้ะ
ไป
ย่างมาต้นนี้ก่อนพี่น้อง ต้นนี้แบบส้มๆขมๆบ่แซ่บ ย้ายต้นย้ายต้น เบิ่งอันผู้เสือแดงๆนะเขาก็มาเอาหมากกระทันคือกัน
หลายบ่นะออกหลายบ่
โอ้เขาก็มาหมากกระทันคือกันได้พี่น้อง <laughs> ผู้บ่าว เอาแหละนะสาวข่อย คักแล้วบ่แซ่บบ่ต้นนี่ซีเบิ่งก่อน แซ่บบ่ผู้บ่าว ต้นนี่
อ้าวงานนี่นี่
แซ่บอ่ะ
เอามันยังได้มาเม็ดนั่นนี่เนาะ
อืมนี่ดิ หักยังเขียวอยู่เลย
ดี
เบิ่งนะสาวน้อยเห็นหมากกระทันปันเห็นพี่จังพี่น้องเอ้ย
ปานเห็นเงินเห็นคำเนาะ
อืม ปาดหมากกระทันเพิ่นว่า
ดกดกดกนี่ เนื้อเก็บไปขายซะดอก
เบิ่งพี่น้องต้นนี้แซ่บต้นนี้
แซ่บอะไรแหละ
จงพ่อเรามาอันเก็บก่อนเนาะ ต้นนี้แซ่บพี่น้อง
เอาไปขายกันโอ้สิได้หลายเติบเลยมัน
สาวก็ยื้อเอาอยู่ เมื่อแล้ว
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 เอาแล้วเมื่อบ่บอกเลยเนี่ย
<laughs> ไปแล้วพี่น้อง
ไปแล้วบ่บอก เขาย่านเขาเลยอดเลย ห้องอยู่
ย่านแล้ว
เห็นมากระทันกับห้องว่า
มามามาพี่น้อง มาลุยต้นเลย
นี่ ทันเด้อพี่น้องเด้อ ไปกดบอกกัน
ให้เฮาเดี๋ยวตั้งบ่คือบ้านคือเมืองหมูเนาะ
อะไรอะไร แซ่บได้ มากินนะนี่
ออกมาแต่วัดแล้วก็
เห็นนะครับไกลมาเนาะ
ไปมาเห็นมะกุกของท่านหลาย
ค่ะ ค่านี่เลยเด้อพี่น้องเด้อใส่กระตาโลดนี่แหละ
มามาพี่น้อง
มาเด้อจ้าพี่น้องแคมทางเนี่ย
เราก็เอาต้นนั้นต้นนี้ต้นนี้ใส่เฮา
โอ้ เอาย่านเฮา โอ้
ใช่น่ะ
ผู้บ่าวบีบแก้ใส่
<laughs> ผักเนาะแถวอีกเนาะ
<laughs> เอาเขาเห็นเอาสองคนนี่มัน <laughs> มาเฮ็ดหยังอยู่กกหมากกะทันนี่มัน
<laughs> ผู้บ่าวจำน้อยจนบีบแกใส่สาวเฒ่า
บีบแก้ใส่ผู้สาวเฒ่ามาเนี่ย
<laughs>
คักคัก บ่าวนั้นเป็นหนาวใช่ไหมเราหนีเลยนะ
อืม
เราไปกกนั่นแหละพี่น้อง <laughs> มันหมามันกกเหรอ หมาบ่
โอ้ไล่คนมากระพัดบ่
อ่านบ่ห้องกันอีกแล้วสองคนเลยพี่น้อง
ฮะ <laughs> ไล่สดกินหมากกะทันบ่จัน <laughs> อยู่ว่าดอก
ตลกเนาะ
เอาบงโง่มามากินน้ำกันแล้ว
ขี่รถไฟพวกเจ้าห้องกับบ่ทัน ต้มคักเนาะ
อืม
นี่บ่เขียดกบทางนี้เนาะ
เอาของเอาเสียมไปไปนั่งเอาลงถุงลงถาไปกัน ไปทางหัว
มากินน้ำกันละ
เจลก็มีนี่
มีแก้วอยู่มั้ย เราจะมากินน้ำหรอก
อืม มาคุยมาแจวก็มี
มีแก้วพร้อม แซ่บแซ่บเนี่ย
กินเนาะ
อืมแซ่บนี่หลายนี่บอกบอก
อ่ามีผู้บ่าวมาแจมแล้วพี่น้อง
เออไปสดบ่
สบายดีปะนะ
สบายดี เด้อกินส้มเด้อกินส้มเด้อกระทันเด้อ
<laughs> แซ่บเนาะ
บ่ฮู้จักกันดอกพี่น้อง
บ่ฮู้จักเด้อพี่น้องนั่นเลยอันหยังพ่อกันเพิ่นอยู่กันนี่แหละอยู่จุกกมากระทันนี่แหละ
พ่อ พ่อกันใต้ต้นร่มมะกะทัน
<laughs>
คือเพลงอะไรพี่น้อง เจอกันด้วยความบังเอิญ
สองคนในห้องใส่ว่าไล่รถขึ้นมากระทันบ่วะ
บ่โหลดกายไปทาง
รถกายไปนะฮะ กกนี่ใครแน่เด้อเนาะ
บ่ได้คันคันคนบ่ดื้อก็บ่กล้าเอิ้นได้
อืม
เฮาบ่ฮู้จัก
ดื้อเลยพวกนั้นเนาะ ขนาดเลยพวกนั้นเด้อ
<laughs> บ่จักกันก็เอิ้นใส่ติ
มันกันกันกันยังเอิ้นใส่เนาะ
อืม
อืมคักเลยแซ่บ ภาษามานั่งกันเนาะ
บ่มีผัก
เดี๋ยวนี้แหละนะแซ่บเลยนะ
ธรรมชาตินี่แหละครับ
คันที่จริงก็ปิดไปกินเฮือนก็ได้ดอกพี่น้องมันบ่คักนะ
อืมครับไปกินข้าต้นเนาะ
ผักมันมากินอยู่ต้นมันเนาะ มาเข้าใจเข้าใจ เนื้ออ่อน
แล้วแล้ว
แล้ว <laughs> แล้วแล้ว
อิ่มนะพ่อถาม เป็นยังไง
ถามผิดความบ่แล้วแล้ว
อิ่มแล้วก็ค่อยถามแล้วค่อยลืม แล้วแล้ว
ยังแล้วติ
เลี้ยวไปแหละคันนั้นก็เลี้ยวเบิ่งเฮา
<laughs> เขาเห็นยัง
เอาเขาตั้งกล้องเลยกินหมากกระทันตั้งกล้องพี่น้องกัน
เขาก็แนมไหมเนาะไปแล้ว
คักเนาะ
ฮะ
นี่แล้วนี่แล้ว
ได้ฟิวเฉยบัดนี้
นี่แหละผู้บ่าวค่ะ
ตายแหละบรรดาผัวเฮาเบิ่งเฮ็ดได้เด้มัน
ตายแล้วเนาะ มีผู้บ่าวห้องจะสองคนเด้อ
<laughs>
พอวันเด้ยผู้บ่าวห้องจะได้แต่กินนี่ฮะ
อืมเราก็หน้าคือกันเด้อ
หามว่าบ่ค่อยเท่าได้เนาะ หามว่าบ่ค่อยเท่า เราแนมไกลอยู่ดอกว่า <laughs> เราแนมใกล้ๆก็คือคือสิแลนเลยนะมัน เออเราเราก็ตั้งมันหามากระทันเลย
อืม
แซ่บเลยเนาะ ค่ะพี่น้องอ่ะ เย็นก็เย็นแซ่บก็แซ่บ
มามาพี่น้อง ตายตายตาย ได้นำเอา
แจ่วแซ่บไหมแจ่วเนาะ
นำมาตวัด เออบ่แม่นนำตู้อย่างเงี้ย
แซ่บอยู่คุณน้องเขาต้มแล้วก็ ฮันเด็กงานนะป้าตัว นี่เถิงบอก
บ่ถึง
อ๋อเป็นงานเถิงรถเจ้าค่ะไม่ลองมึงบอกเจ้าบอก เถิงฮะ อันเด็ก อ้าว
หล่นเบิดได้
มันหล่นด้วยพี่น้องเดี๋ยวเก็บก่อนจะได้ หมังเรื่องๆอะไรมันหล่นเนาะอืมเด็กอ้าวตัว คู่ลงยังไงเก็บเก็บเก็บเอามากิน
ป้าตัว เพิ่นท่วงอะนะ เพิ่นท่วงอ่ะพี่น้อง
อืม
อ้าตัว ทำเห็นเห็ดปวกเลยนี่
อืมแล่นกันเลยเห็น มาเด้อจ้าพี่น้องจ้ากินกันแล้ว
เบิดเวียกเบิดงานแถวนี่กัน
เขาอยากเปิดสไตล์นี่มันสั่งแซ่บเนาะ นั่งอยู่ในเรือนกัน
หมุนเข้า แซ่บได้หอมกระเทียม
หอมบ่ เอาขวบเอา
เมื่อก็เด้อพี่น้องบัดนี้เมื่อก็เด้อ
เดี๋ยว ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ้า
เมื่อแล้วบัด
เมื่อก่อนพี่น้องวันนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะจ้า
สิเก็บเมื่อให้ผัวกันบัดนี้
บ๊ายบาย <laughs> เอาเมื่อเขานำไปเด้อ
มาอีกแล้วใบรุ่นยังไงมาอีกแล้ว
วัยรุ่นหลายน้องปัญญานะครับไปทางไปไปมาเนี่ย ยานเข้ามาได้เขา ญาติเนาะพี่น้องเนาะ